แนะนำรถสวยๆครับ ขวัญใจวัยรุ่นแน่นอนสำหรับ Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี แอล แปลงโฉมหน้า Rs ให้สวยๆ แบบนี้ครับ ห้ามพลาด สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมไอธอร์ออโต้กันอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับ เจอกันที่เดิมบริษัทธอร์ออโต้ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพครับ ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีสาขาสุวินทวงศ์นะครับ เปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะวันนี้เนี่ยผมมีรถเก๋งซีดานไซส์ L นะครับแบรนด์ Honda มานำเสนอนะครับ เป็นแบบรถทรงสปอร์ตนะฮะวัยรุ่นเนี่ยน่าจะชอบนะครับ แต่จริงๆแล้วเป็นรถที่ผู้ใหญ่ก็ใช้ดีนะครับ ใช้งานได้ปกตินะ แล้วก็ตัวผมเองเนี่ยก็ใช้รถรุ่นนี้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็รับรองได้เลยนะครับว่ารถรุ่นนี้เนี่ยขับดีนะครับในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าโค้งเลี้ยวโค้งนะครับ ช่วงล่างนะฮะหรือว่าการเกาะถนนของตัวรถเนี่ยถือว่าทำได้ในระดับที่ดีเลยนะครับ ดีเลยนะ ก็คันนี้เลยครับผม Honda Civic FC ครับผมสำหรับคันนี้เนี่ยของผมเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด อี แอล ครับ ปี สองพันสิบเก้า นะ เป็นโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นตัวเทอร์โบนะเป็นโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ หรือว่าโฉมปัจจุบันที่วิ่งตามท้องถนนณตอนนี้นะผมคันนี้เนี่ยขอเล่าประวัติตัวรถก่อนนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถบ้านนะครับ รถบ้านแท้ๆเลย หนึ่งมือนะครับ ลูกค้าเนี่ยขับเข้ามาขายที่หน้างานครับผมสภาพรถผมบอกเลยว่าเนียนกริบนะครับ สภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น็อตเนี่ยไม่มีแกะสักจุดเลยนะครับ แล้วก็ทางเจ้าของเก่าเนี่ยเขาแต่งนะครับเขาเปลี่ยนโฉมนะครับ เป็นตัว Rs แท้เบิกศูนย์มาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าโลโก้ H แดงนะครับ หรือว่าโลโก้ที่เขียนคำว่า Rs เนี่ยก็เป็นของแท้เบิกศูนย์มาใส่นะครับผมแล้วก็ได้ในส่วนของชุดแต่งด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตและก็สปอยเลอร์นะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง พันแปด ไอ วี Tech นะครับผมเป็น หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวท็อปของเครื่อง พันแปด นั่นเองนะครับ ตัวรถเป็นสีเทาดำนะครับ ใครที่ชื่นชอบรถสีนี้นะครับ หรือว่าหารถที่ดูแลรักษาในเรื่องของสีง่าย ๆ ก็แนะนำสีนี้เลยนะครับ เพราะว่า ดูแลรักษาง่ายมากๆ แล้วก็ในท้องถนนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมนะใครที่หาสีนี้อยู่นะครับ สีมืดๆทึบๆนะครับ ก็แนะนำเลยครับผม กระจังหน้าครับ Rs แท้เบิกศูนย์สีดำเงาเมทัลลิกครับ โลโก้ H แดงสภาพสวยสมบูรณ์นะ ของแท้โรงงานนะครับ ของแท้โรงงานได้ทั้งข้างหน้าและก็ข้างหลังเลยนะครับ ตัว Rs ก็เช่นเดียวกันนะครับผม ส่วนชุดแต่งครับสเกิร์ตหน้าสวยๆครับ เป็นโทนสีดำเงาเช่นเดียวกันนะครับผม ไฟหน้าแท้ศูนย์โรงงานครับแบบโปรเจคเตอร์นะฮะตกแต่งด้วยไฟ daytime running light แล้วก็มีไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ในโครมเดียวกัน ด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยครับผม ตัวรถสวยๆเลยครับ เหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆคมชัดครับ ติดฟิล์ม ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยนะครับ โลโก้ตา Honda กระจกทุกบาน ไม่เคยแตกหรือว่าเคยเปลี่ยนครับ ภาษีพรบผมต่อให้ใช้ยาวๆกันสิงหาคมปีหน้าเลยนะครับผม ส่วนด้านข้างเนี่ยก็เป็นตัวชุดแต่งมานะครับจะเป็นตัวไฟเลี้ยวสีส้มนะแบบนี้นะครับผมตัวถ้าถ้าตัว standard โรงงานเนี่ยมันจะเป็นสีใสเนาะแล้วก็หลอดด้านในจะเป็นสีส้มนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยได้ไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นสีส้มเลยนะครับผม ส่วนตัวล้อและยางนะครับตัวล้อเนี่ยยังเป็นแม็กนะครับเดิมจากโรงงานนะครับก็ตัวล้อเนี่ยเจ้าของเดิมไม่ได้เปลี่ยนนะครับใช้แม็กเดิมช่วงล่างเดิมนะครับผมแม็กขอบสิบหกครับคันนี้ยางเบิกใหม่นะเป็นยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับผมรหัสยาง สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก ครับผมดอกยางก็เหลือๆครับใช้งานกันยาวๆนะครับในเรื่องของยางเนี่ยสองปีไม่มีหมดแน่นอนนะดูเลยขนเงาะด้านข้างเนี่ยยังอยู่ครบทุกเม็ดทุกเส้นนะครับส่วนโครงสร้างโช้คนะเบ้าโช้คเดิมครับล้อเดิมครับตัวช่วงล่างเนี่ยเราอาถ้าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาไม่ได้เปลี่ยนอะไรมานะครับก็ใช้เป็นช่วงล่างเดิมที่ติดมากับตัวรถนะครับโครงสร้างก็เดิมๆไมล์หลักหมื่นครับกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้ามีกล้อง lane watch นะครับหรือว่าเลนมุมอับด้านซ้ายนะครับก็มีให้นะตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวครับสเกิร์ตด้านข้างมีให้ครบสภาพสมบูรณ์นะครับกุญแจเป็นรีโมทนะครับผมเป็น smart keyless มีดอกสำรองให้หนึ่งดอกด้วยนะแล้วก็ตัว Civic รุ่นนี้เนี่ยสามารถสตาร์ทรถจากตัวรีโมทได้ด้วยนะครับผมส่วนมือเปิดเนี่ยจะได้เป็นโครเมียมนะครับปุ่ม อันนี้ก็จะเป็นตัว Smart Entry เนาะ นะครับสามารถปลดล็อกล็อกรถได้เลยนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยจะเป็นโทนสีดำครับตัวเบาะจะเป็นสีเบจนะก็เบาะเนี่ยก็มีร่องรอยของการใช้งานมานะครับตามสภาพของตัวรถนะครับก็ตัวนี้เนี่ยผมฟอกให้ใหม่นะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมแต่ว่าได้เป็นเบาะเดิมโรงงานเบาะหนังแท้จากศูนย์ที่ติดมากับตัวรถนะครับภายในก็ดูแลรักษามาดีครับสะอาดเลยนะแล้วก็เสาบีเดิมครับ หัวน็อตประตูด้านบนด้านล่างไม่มีถอดครับผม แผ่นเพจเดิมโรงงานครับสภาพสวยเนียนกริบนะเม็ดอาร์ตกระดูกงูโรงงานทุกเม็ดครับผมอันนี้รับประกันเลยนะรถสวยคันนี้เนี่ยไม่มีร่องรอยของการกระทบเลยนะครับผมรถเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ด้านหลังเบาะสวยๆเนียนๆครับไม่มีร่องรอยของการแบบว่าใช้งานเลยนะในส่วนของเบาะหลังบ้านนี้เนี่ยเขาอ่าเป็นบ้านอ่าเขาเรียกอะไรสองคนนะครับสองคนนะก็มีสามีกับคุณภรรยานะครับนะยังไม่มีลูกนะครับเบาะด้านหลังก็เลยค่อนข้างเนียนไม่มีการใช้งานนะครับเครื่องยนต์เบนซินรองรับน้ำมันสูงสุดได้ถึง อี แปดห้า นะครับสำหรับคันนี้นะมาดูด้านหลังครับ ด้านหลังสวยนะครับผมเขาแต่งมาแบบครบๆเลยนะเป็นตัวในส่วนของสเกิร์ตนะครับด้านหลังก็จะมีท่อหลอกให้นะครับผมแต่จริงๆแล้วตัวนี้มันเป็นท่อเส้นเดียวนะครับผมอยู่ด้านขวานะด้านในนะ ท่อเดิมนะครับท่อเดิมโรงงานนะสวยๆเลยนะครับแต่ว่าตัวชุดแต่งเนี่ยจะเป็นท่อหลอก นะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ สอง จุดนะครับ กล้องถอยหลังที่ติดมากับตัวรถนะฮะแล้วก็ตัวโลโก้อยู่ครบนะครับ ส่วนไฟท้ายเนี่ยเป็นแบบรูปตัว C หรือว่ามุมแมลงนะสองฝั่งก็เป็นเอกลักษณ์ของตัว Honda Civic FC อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของสปอยเลอร์ด้านบนนะครับ ก็จะมีไฟเบรกดวงที่ สาม ให้นะครับ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ฝาท้ายก็เปิดจากรีโมทได้นะครับ ไอตัวฝาท้าย Honda เนี่ยเวลากดจากรีโมทเนี่ยเขาจะไม่ได้เด้งดึงขึ้นมานะครับ มันจะเป็นเสียงดังกึกนิดนึงแล้วก็ใช้ต้องใช้มือเปิดขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของ Honda เลยนะ เป็นทุกรุ่นนะครับเป็นทุกรุ่นนะ เออจริง ๆ นะครับผม แล้วก็ด้านในครับห้องเก็บของกว้างนะครับผมห้องเก็บของกว้างๆแบบนี้เลยนะ ภายในสวยครับ เจ้าของเก่าดูแลรถดีนะเขาติดแบบพวก อ่าดูดิเขาเรียกแผงฉนวนเนี่ยให้ให้หมดเลยนะครับปกติตัวอย่างตัวอย่างเงี้ย ถ้าเป็น standard โรงงานเขาไม่มีมานะครับผมนะถาดยงถาดยางครบนะครับ เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะครับ อุปกรณ์พื้นฐานที่ติดมากับตัวรถก็อยู่ครบถ้วนครับ สภาพรถสวยเนียนกริบเลยนะครับ ด้านในไม่มีรอยถลอกเลยนะครับ สีเดิมนะ สีเดิมติดมากับตัวรถนะ ไม่มีรอยถลอกนะครับ คันนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคุณผู้หญิงอาจจะเป็นคนใช้นะครับ คุณผู้หญิงจะเป็นคนใช้นะ ดูโครงสร้างหลักนะครับรางนงรางน้ำสีเดิมฝาท้ายเดิมหมด นะครับเม็ดอาร์ตโรงงานชัดเจนนะ สวยเนียนกริบแบบนี้เลยนะ รอยซีลเดิมโรงงานนะครับ รอยอ่าแต้มสีโรงงานก็อยู่ครบนะครับ สภาพสมบูรณ์นะ ส่วนใหญ่คันนี้เนี่ยคุณผู้หญิงใช้นะครับ นะ คุณผู้หญิงใช้แต่คุณผู้ชายแต่ง เออ แปลกดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกัน สำหรับตัวเบาะเนี่ยเป็นปรับไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับ อ่าใช่นะ ฝั่งคนขับคนเดียวนะครับ เป็น หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ Airbag เจ็ด ใบรอบตัวรถนะครับ กระจกเนี่ยเป็น Full Auto นะครับผม อ่า ระบบ Central Lock กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าครับ กันลื่นไถลปุ่ม Engine Start มีครบถ้วนนะครับ ส่วนพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นพวงมาลัยหนัง สาม ก้านเดิมโรงงานครับ สภาพสวยสมบูรณ์เลยไม่มีรอยถลอกนะครับผมเป็นพวงมาลัย multifunction เชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ รับสายวางสายได้ เชื่อมต่อบลูทูธได้ครับ มีระบบ cruise control ให้นะ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวเรือนไมล์หน้าจอนะครับ เป็นดิจิตอลเนาะสวยๆเลยนะครับ แปดหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบสอง โล ไมล์แท้นะครับ อันนี้ตรวจสอบได้ประวัตินะครับ เข้าศูนย์ตลอดนะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็เป็นโทนสีดำล้วนเช่นเดียวกัน ตกแต่งนะครับเป็นสีเกล็ดดำนะครับ ตรงนี้นะจะเป็นดำเงานะครับ แล้วก็เป็นลายเกล็ดนะสวยๆนะ สีสวยมากนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอก็เป็นทัชสกรีนด้วยนะครับ ขนาดอยู่ที่ประมาณ เจ็ด นิ้วนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เล่นได้ปกติเลยนะครับ ตามสไตล์ Honda เนาะแล้วก็แอร์เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยนะครับ ก็ลูกค้าเนี่ยเขาก็ตกแต่งในส่วนของคอนโซลตรงกลางมาเล็กน้อยนะ ก็ครอบคาร์บอนแท้มาให้นะครับ ผมเป็นเกียร์ออโต้สภาพสวยสมบูรณ์มี Econ Mode ครับ มีเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตัวเนี่ยช่องต่างๆนะครับ ชาร์จไฟจะอยู่ด้านล่าง ช่อง power outlet นะครับ ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยอยู่ด้านล่างหมดเลยนะครับผมแล้วก็เจ้าของเก่าอย่างที่ผมแจ้งนะเขาค่อนข้างรักษารถนะครับเขาก็ใส่พวกพรมนะฮะพรมพื้นด้านล่างนะครับพรมยางนะครับกันลงกันรอยเนี่ยมาให้นะครับครบทุกจุดทุกมุมจริงๆนะประตูประตูเนี่ยเขามีหมดนะครับผมประตูประตูมีหมดนะที่พักแขนเนี่ยด้านในเนี่ยเขามีหมดเลย เนี่ยมาดูนะครับให้ตากล้องดูเนี่ยดูดิ เขาใส่หมดทุกจุดเลยจริงๆตรงไหนใส่ได้เขาใส่หมดนะครับนะช่องเสียบสาย เอ ยู เอส บี นะครับผม ก็เบาะเนี่ยไม่มีรอยยับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับแต่ก็มีรอยการใช้งานมานะครับอันนี้ก็ปกติเลยนะเดี๋ยวก็เดี๋ยวเก็บงานทำความสะอาดนะครับปรับสภาพให้นะแต่ว่าเบาะหนังเนี่ยเป็นของแท้โรงงานดูพุงดูปีกดูแก้มนะครับผมไม่มียับเลยไม่ฉีกขาดเลยนะครับหลังคาเดิมฝ้าเดิมสะอาดสะอ้านครับไม่มีรอยฉีกขาดเช่นเดียวกันนะมีกระจงกระจกให้ด้วยนะครับในส่วนของตัวที่บังแดด นะรถสวยครับผมบอกเลยว่ารถสวยแอร์เย็นฉ่ำนะครับผมคันนี้นะส่วนด้านหลังนะครับไปดูกันนิดนึงนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับผม ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นอ่าเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเป็นหลุม เป็นหลุมไหมเวลานั่งเนี่ยตัวเรามันจะยุบเข้าไปด้านหลังนะครับทำให้ขาของเราเนี่ยชี้ตั้งขึ้นมานะครับก็เลยนั่งสบายไม่แคบนะครับผม แบบนี้นะครับนะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ที่พักแขนมีให้นะที่วางแก้วมีให้แต่ไม่รู้ว่าใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับเนื่องจากมันตื้นซะเหลือเกินนะครับผม แล้วก็เออไอเนี้ยข้อดีนะครับผมผมเห็นรถหลายรุ่นเนี่ยขนาด ไอตัวเขาเรียกว่าอะไรไอที่จับนะครับผมคันนี้เขามีให้ถึงสี่มุมเลยนะ ผมเห็นรถบางรุ่นเนี่ยเขามีให้แค่สามมุมนะครับผมไอคนขับเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีนะครับผมแล้วก็มี option พวกอาที่แขวนไม้แขวนเสื้อให้นะครับผมตัวนี้นะครับก็มีให้ นะคาทรงคาซีทมีหมดแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะใครที่หาอยู่เนาะสำหรับ Toyota อ้าวขออภัยนะครับ Toyota มาอีกแล้วนะฮะ Honda Civic เอฟ ซี นะครับผม Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับคันนี้เนี่ย เปลี่ยนโฉมมานะครับอ่าไม่ใช่เปลี่ยนโฉมสิเขาบอกว่าเปลี่ยนกระจังหน้ามานะครับผมเป็น Rs เบิกแท้ศูนย์นะอันนี้ลูกค้าเก่าเนี่ยเขาแต่งมาให้นะครับของแท้โรงงานนะครับสภาพสมบูรณ์รถคันนี้ไม่มีกระทบเลยนะครับไม่มีร่องรอยของการกระทบเลยนะครับคือไอกระทบที่ผมบอกก็คือไม่มีการชนเนี่ยแหละพูดง่ายๆนะครับรถเดิมโครงสร้างเดิมไมล์เดิมไมล์แท้ครับประวัติตัวรถตรวจสอบได้นะสำหรับคันนี้ เครื่องยนต์ iVTEC เทคโนโลยีแน่นอนนะครับผมตัวนี้นะครับสี่สูบเดิมโรงงานนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับเครื่องยนต์เดิมๆอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะ นิ่งไหมนิ่งกริบเลยเนาะแล้วก็ภายในสะอาดครับเป็นรถใช้ ในกรุงเทพมหานครแท้ๆเลยนะครับผมโครงสร้างเบ้าโช้คสวยๆหมดเลยนะ หัวนงหัวหัวโช้คเดิมหมดเลยยางยังเดิมนะครับคานด้านในน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีถอดครับเม็ดอาร์ตสวยนะ แล้วก็ฝากระโปรงเดิมน็อตเดิมนะครับผมแก้มซ้ายขวาไฟหน้าเดิมหมดนะครับ แล้วก็ดูดูความละเอียดของทางเจ้าของเดิมนะครับ โดยปกติเนี่ย standard โรงงานเนี่ยเขาจะมีแค่ข้างหน้าใช่ปะ ลูกค้าไม่พอใจนะครับ ซื้อด้านข้างมาติดด้วย นี่นะฮะ ดูสองฝั่งเลย นะครับคุ้มนะครับผมบอกเลยอย่างไงคันนี้ก็คุ้มนะครับหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้าฟังไม่ผิด ปี สองพันสิบเก้า นะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผมไม่รู้ที่อื่นขายกันเท่าไหร่นะครับผมแต่บอกเลยว่า เจ็ดแสน อัพ ผมบอกแค่นี้แหละ ผมเช็คราคาตลาดมาแล้วนะครับผมก็ลองเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกตัดสินใจดูครับ ปี สองพันสิบเก้า หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถบ้าน รถบุคคลมือเดียวจากป้ายแดงซื้อสด ไม่มีแวตครับราคานี้นะครับผมพร้อมโอนให้เลยนะสนใจสอบถามมาได้ครับ หรืออยากเข้ามาดูรถตัวจริงก่อน มาทดลองขับกันได้ครับ ธออโต้ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวันครับ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ